อ่ะหมดแล้ว แม่ไปยืนนี่ ผมไปยืนตรง
เนี่ย
ตรงตรงป้ายส่งมาเจริญนะ
อืม
กดละ
อ่า
จะตั้งได้
อ่า
เห็นนะ
อ่า
เปลี่ยนเปลี่ยนเคสใหม่
อ้าว ทรงพระเจริญแล้ว
สวัสดีครับชาว เอฟ ซี วันนี้ผมจะมาเฉลยหวยนะครับ วันนี้ผมจะมาเฉลยหวยเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคมปี หกหก นะครับ
สิงหา
ก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ
สิงหา
สิบหก สิบหก กรกฎาคม กรกฎาคมปี หกหก ที่ผ่านมา
อ้าว
ผ่านมาสองวันนี้
อ๋อกรกฎา
จะมาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ
ไม่ใช่สิงหานะ
อ่ะอ่ะ เอา เห็นไหม
เห็น เออ เห็น
เห็นนะ
เออ
อ่ะ นี่นะครับ หวยงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมปี หกหก วันที่หนึ่งออก หนึ่งหกเก้าห้าสามศูนย์ ข้างล่าง หกสอง อ่ะ ผมจะมาเฉลยว่า สามศูนย์มายังไง หกสองมายังไง อ่ะ
อืม
อ่ะ วันนี้ศาสตราจารย์จะมาอธิบายนะครับ โอเค วันนี้จะ ตุลักทุเลหน่อยครับ มีหลายซับซ้อน ผมฝันวันหวยออก ผมฝันเห็นนกกระเรียน ผมฝันเห็นนกกระเรียน ผมรำมวย นกกระเรียน รำมวยนกกระเรียน ฝันวันหวยออกเลย หวยนกกระเรียนเราจะตีเลขเป็น เห็นไหม เห็นนะ
อืมอืม
ห้าเจ็ดเจ็ดห้า ศูนย์แปดแปดศูนย์ ศูนย์สามสามศูนย์ แปดศูนย์สามศูนย์ สามศูนย์ และอันนี้ อันนี้ อันนี้ผมไม่ได้ฝันนะครับ อันนี้เห็นของจริง ก่อนวันหวยออก อันนี้เห็นของจริง หนอน หนอนกระบุ้ง ก่อนวันหวยออกสองสัปดาห์ หวย หวยหนอนกระบุ้ง เราตีเลข หวยหนอนกระบุ้ง หนอนกระบุ้งตัวเดียวกัน ตัวเลขหนอนกระบุ้งตัวเดียวกัน หนอนบุ้งตีเลข ห้าหกหกห้า ห้าเก้าเก้าห้า สองเก้าเก้าสอง สองหกหกสอง ข้างล่างออก หกสอง เก้าสอง หกสอง เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค
อืม
ทีนี้เราจะเราจะมาดูว่า นกกระเรียน หนอนบุ้งมาที่มายังไง อ่ะทีนี้เราเราจะมาเก็บรายละเอียดนะครับโอเค เห็นไหมครับ
จะเก็บนานไหมเนี่ย กูหิวข้าวแล้ว
นี่เราจะมาอธิบายที่มานะครับ นี่นะครับ ตัวเลขนะครับ เป็นพี่น้องกัน ศูนย์แปดเป็นพี่น้องกับศูนย์สาม แปดสามเป็นพี่น้องกับเจ็ดสาม ห้าหกเป็นพี่น้องกับห้าเก้า สองเก้าเป็นพี่น้องกับสองหกอ่ะ อธิบายสรุปสั้นๆง่ายๆได้เลขศูนย์แปดติดติดแปดติดศูนย์สาม ได้เลขศูนย์สามติดศูนย์แปด ได้เลขแปดสามติดเจ็ดสามได้เลขเจ็ดสามติดแปดสาม ได้เลขห้าหกติดห้าเก้าได้เลขห้าเก้าติดห้าหกได้เลขสองเก้าติดสองหกได้ฝันได้สองหกติดสองเก้าอ่ะง่ายๆนะ
เอาพ่อ เอาอีกแล้ว
ตัวเลขเดียวกันนะครับ
เอา
อันนี้เป็นหลักสูตรเทคนิคตัวเลขเดียวกัน แปดกับสามเลขเดียวกัน หกกับเก้าเลขเดียวกัน หนึ่งกับเจ็ดเลขเดียวกัน สองกับห้าเลขเดียวกัน แปดกับสามเน้นเป็นพิเศษ หกกับเก้าเน้นเป็นพิเศษอย่างเช่น หวยนกกระเรียนศูนย์แปดมันออกศูนย์สาม แปดสามตัวเดียวกัน โอเค โอเค
เอา
เรียกศาสตราจารย์สิ
อ่า
เรียกศาสตราจารย์สิ
เรียกอะไรอยู่
ศาสตราจารย์ก่อน
ครับอาจารย์ ครับอาจารย์ ไปกูจะถอนหูกู กูจะกูยังไม่ได้ถอนเลยหนีทำไม
เขาเรียกอะไรหนูหนูอะไร
หูขาว เป็นหรือเปล่า